อู้ เสียหลายคัก เฮ็ดงานก็เมื่อย เสียภาษีนี่ก็ท้อเลยล่ะจ้ะ คือว่าเนาะ บ่มีอะไรได้มาง่ายๆ เลยค่ะ สู้ไปจ้ะพี่น้อง ได้เฮ็ดได้อันนี้แล้วก็เฮ็ดไป สู้ไปเนาะ เอ๊ะ เห็ดวินเตอร์ซบบ่ออกไหมคะ ปีนี้เฮาก็กลับแบบประหยัดประหยัดไป ประหยัดใช้ แต่ก็ยังคิดอยู่สิคลานกลับแบบว่าสินั่งรถไฟกลับหรือว่าสิจั่งใดเนาะ เดี๋ยวมาฮอดมื้อก่อนค่ะ เขาสิได้วางแผนกันเนาะ สิกลับแบบใด สิกลับแบบรถไฟ หรือว่าสิกลับจั่งใด ใจก็อยากพาน้อยเที่ยวก่อนค่ะ ก่อนกลับเนาะ ก่อนกลับบ้านนะ อยากให้เพิ่นพาไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้ก่อน อุ๊ย สิเห็นอีหยังนี่พี่น้อง แม่นวินเตอร์ซบบ่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งดู ถ้าเกิดว่าเฮาเช่ารถจั่งซี้ เฮาอยากไปเที่ยวไสเฮาก็ได้ไปเนาะ ขับรถไปเรื่อยจั่งซี้ค่ะ วินเตอร์ซบแล้วมันเห็ดอีหยัง เบิ่งดูล่ะ คือเห็ดนางรมแต่บ่แม่นนะคะ ที่ว่าคล้ายๆ แต่บ่แม่นเนาะ อันนี้มันจะเป็นแหล่ๆ แบบนี้ ทางนั้นจะคล้ายเห็ดนางรม กล้องก็บ่โฟกัสแท้เนาะ นี่ค่ะ มันลื่นๆ แบบนี้บ่แม่นดอกค่ะ แต่มันเช่ารถขับไปเองก็สะดวกเฮาเนาะ เอ๊ะ เห็ดอันนี้มันออกหลายเด้อค่ะ แต่ว่ามันบ่แม่นเห็ดนางรมเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่ลาวก็ สมมุติว่าลาวสิเปลี่ยนถุงลาวนะคะ ถ่ายถุงลาวจั่งซี้ ลาวก็แวะหม่องหั้นหม่องนี้ได้ตลอดจั่งซี้ พาลูกจอดกินข้าวเนาะ หม่องหั้นหม่องนี้เนาะ ก็คงจะดีอยู่ค่ะ แต่ว่าคือว่ามันก็ใช้งบปริมาณหลายเนาะ แต่พ่อใหญ่ก็เช็คแล้ว แล้วลาวก็ว่ามันก็บ่ต่างกับถ้าเรานั่งรถไฟไป แล้วก็ต้องให้คนมารับอีก เสียค่าน้ำมันคือเก่า ลาวก็ว่าจั่งซี้ เพราะว่ารถอยู่บ้านก็มีนะคะ ก็เลยบ่อยากเช่าเนาะ แต่ว่า จะได้ค่อยว่ากันใหม่ค่ะ จะเช่าหรือบ่เช่าเนาะ เบิ่งความสะดวกสบายของเจ้าของกับครอบครัวค่ะ เหมือนเห็ดวินเตอร์ซบแต่ไม่ใช่เด้อนี่ บ่ใช่เด้อจ้ะ เนี่ยมันออกอยู่นี่ ขอนแบบเนี้ย แม่นค่ะ อันนี้แม่นบ่ อันนี้คือทรงสิแม่น ส้มๆ แบบเนี้ย ไปดูสิ โอ๊ย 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 บ่แม่นจ้ะ ส้มอยู่แต่บ่แม่น ผสมเล็กผสมน้อยไป เล็กผสมน้อย เพิ่นว่า ที่ได้มาบ่หลายดอกจ้ะ ได้น้อยเดียว แล้วไปตัดขายอยู่บ้าน เห็ดวินเตอร์ซบก็พันได้ออกหม่องนี้จ้ะ เพิ่นน่ะ สหายเฮาก็แล่นก่อน บางเทื่อแล่นตัดหน้าตัดหลังเฮาเด้อค่ะ ลื่นกระพอง ปะ กลับบ้านเฮาลูก อื้อหือ กกไม้ต้นนี้หัก หักแต่ยามเหิง ต้นที่ว่าอันเห็ดหลายๆ นี่จ้ะ หักไปแต่ยามเหิงเนาะ สมพอมันมีเห็ดนะคะ ต้นไม้มันตายเนาะ เบิ่งดู เห็ดหักเป็นสองท่อนสามท่อนเลยจ้ะ แสดงว่าลมแฮงเด้นี่ โอ้ แฮงมีวินเตอร์ซบพร้อม นั่น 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 ได้การ ได้การค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกเห็ดเพิ่นเนาะ พู้นนะคะนะ เห็ดวินเตอร์ซบก็มีจ้ะ เก็บตัว เก็บตัวค่ะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย หักลงมาเห็ดวินเตอร์ซบมาพร้อม นู่น เดี๋ยวเด้อ กล้องก็เป็นแจ้งๆ แท้ วินเตอร์ซบ เอาไว้จังใดนี่ โอ้ ดอกน้อยๆ ก็มีอยู่ค่ะ ตะเมาะตะแมะอยู่เนาะ นี่นะ กล้องที่คือเป็นแจ้งๆ แท้นะ ตก ตก ตกบ่นี่ โอ้ย นี่ อันนี้เขาว่าวินเตอร์ซบของแท้จ้ะนี่ ตัวนี้มันดอกน้อยติบ่เอาดอกค่ะเนาะ จะเอาดอกใหญ่ๆ มัน เอาดอกใหญ่ๆ นี่ ใส่มาม่าก็แซ่บจ้ะ กรึดๆ ดีเด้อ ข้างล่างก็มีจ้ะ แต่สิเอาได้บ่ เอาบ่ได้ดอกมั้ง เออนะ <laughs> โอ้ย ร่วงหมดแล้ว นี่ ข้างล่างก็มีหลายดอกอยู่จ้ะ โอ้ย ตก ตก ตีเอ้ย เห็นของแซ่บของมัก ก็จะเป็นจังซี่ละจ้ะ นี่ ได้อยู่เด้อ พุ้นทางเทิงก็มี ต้องไป เออนะ พุ้นจ้ะ เดี๋ยวขอตัวก่อน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดูสิ จะมีจักกลุ่มหนึ่งบ่ อุ๊บ อันเห็ดหนังไก่จ้ะ หนังไก่ส้ม สิอยู่กกไม้ที่ว่าเห็ดวินเตอร์ซบนะคะ สิอยู่กกไม้แบบว่ามันสิมีต้นตายๆ ก็สิมีแบบว่ามอดแบบนี้เนาะ มันจะขึ้นจ้ะ มันจะเห็ดหูหนูเพิ่นเขาต้องพูดเห็นอยู่ เห็ดหูหนู โอ๊ย ลืม ฝนก็ตก อันนี้คือเหง้าของอันนี้ มันอันนี้ไปแล้วจ้ะ นี่ ผักกูด เนี่ย ผักกูด ยอดน้อยเพิ่นค่ะ เหง้าเพิ่น พุ้นละ อากาศอุ่นๆ เขาสิขึ้นมาใหม่ ผักกูดเฮา ไป กลับบ้านนะคะพี่น้อง ต้นนี้เมื่อก่อนกับหูหนูพุ่นเด้ หูหนูเต็มเลยจ้ะ เห็นบ่พุ่น ดอกใหญ่ๆ แต่เอาบ่ได้ สูงเกินไปละเนาะ เจ้าคือบ่เป็นนางรมเลยเนาะ นี่ คิดว่ากินบ่ได้นะคะ เต็มเลย เต็มขอนนี่เลย
บ่แม่นจ้ะ
เจ้าคือบ่เป็นนางรมให้ข้อยกินดีๆ แน่เนาะ ไม่ใช่นางรม ไม่ใช่นางรม บ่ได้กินดอกค่ะ มา เออนะ เฮากลับ กลับ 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 ตอนนี้จักโมงจักยามแล้วค่ะ กี่โมงกี่ยามแล้วเนาะ พ่อใหญ่ตื่นแล้วไปนั่นจ้ะ ได้เห็ดดำมา เห็ดหนังไก่ เห็ด Wintersopp เห็ดเข็มทองป่ามาหน่อยหนึ่งเนาะ เข้าบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง พุ่นนะ เห็ดอันนั้น เต็มขอนอยู่พุ่น พี่น้องเห็นบ่ เป็นเห็ดนางรมนี่หวานปากดีได้เลยค่ะนี่ จ่วยๆ แล้วล่ะจ้ะ จะกิน กินบ่ได้เนาะ กินไหนก็สิดีเนาะแต่เนาะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนจ้ะ ตรงหนึ่งจ้ะ อ๋อ คืออีหลีเลยค่ะ คือเห็ดนางรมนี่ แต่ว่าบ่แม่นเนาะ